เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันพุธที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประทวนสุทธิอำนวยเดช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งลพบุรี ได้เดินทางลงพื้นที่เขาพระยาเดินธง ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี เพื่อมาดูภูมิทัศน์และภูมิประเทศ เตรียมผลักดันให้เป็นแลนด์มาร์คเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ในเขาพระยาเดินธง และมาเยี่ยมเยียนพ่อค้าแม่ค้าร้านค้าในบริเวณดังกล่าว เพื่อสอบถามความทุกข์ร้อนของบรรดาพ่อค้าแม่ขาย และได้เก็บเกี่ยวข้อมูลจากนั้นได้เดินทางไปยังจุดชมวิวบนเขาพระยาเดินธง
การดูภูมิประเทศ ของพื้นที่ทั้งหมด ของอำเภอพัฒนานิคมโดยอาศัย ความสูงของเขาพญาเดินธงนะครับแล้วก็มาเจอพ่อค้าซึ่งรู้ดีว่าอะไรตรงไหนซึ่งที่แรกก็งงๆอยู่เหมือนกัน ขับรถตลอดวนไปวนมาตามถนนสายต่างๆแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสเห็นภาพรวมแบบนี้อันนี้ก็คือได้มาดูแผนที่สังเขปทั้งหมดเลยว่าอะไรอยู่ตรงไหนเขาพระอยู่ตรงไหน โคกสลุงอยู่ตรงไหนหมู่บ้านเขาพญาทนธงอยู่ไหนบ้านหนองนาอยู่ที่ไหนเขื่อนป่าสักอยู่ที่ไหน รู้ถนนหนทางรู้ทั้งเรื่องของน้ำ ตอนนี้น้ำของเขื่อนป่าสักเยอะมากนะครับก็เนื่องจากอุทกภัยฝนตกชุกก็ถือว่าโชคดีปีนี้น้ำเต็มนะครับก็เก็บน้ำไว้ใช้แล้วก็มีประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนใต้เขื่อน นะฮะโดยเฉพาะทางสระบุรีทางอยุธยานะครับตอนนี้ภาวะปกติของเขื่อนก็คือปล่อยน้ำน้อยแล้วครับ ในเรื่องของน้ำท่วมบ้านพักของ ตำบลเทศบาลตำบลแก่งเสือเต้นเนี่ยตอนนี้ก็เบาแล้วเนื่องจากว่า ทางชลประทานหยุดการระบายน้ำเข้าสู่ภาวะปกติ ชาวบ้านก็ไม่ท่วมแล้วครับเมื่อสักครู่เนี่ย ก่อนที่จะมาบนเขาพญาเดินธงเนี่ยผมเองกับคณะ ได้ไปเยี่ยมหมู่บ้าน หมู่ที่สิบเอ็ดของเทศบาลเขาพญาเดินธง เพื่อที่ไปดูว่าเขาฟื้นฟูยังไงหลังน้ำลดเขาจะทำมาหากินกันยังไงมีความเสียหายเท่าไหร่ ซึ่งจะได้แจ้งประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือนะครับอันนี้ก็ถือว่ามาวันนี้ก็ขึ้นมาสำรวจพื้นที่ในภาพรวมฝั่ง ตะวันออกของจังหวัดลพบุรีติดกับเขื่อนป่าสักครับ
มาดูภูมิประเทศและภูมิทัศน์ที่จะผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดลพบุรีเพราะที่นี่เป็นอีกหนึ่ง unseen ที่สวยงามสายเที่ยวชมธรรมชาติอาจจะเคยได้ยินแต่ชื่อและอาจจะไม่รู้จักเพราะที่จังหวัดลพบุรีนั้นส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงแค่วัดหรือลิงมากกว่าแต่ที่เขาพระยาเดินธงแห่งนี้ต้องขอบอกว่าพิเศษสุดๆเป็นจุดชมวิวของเมืองลพบุรีนะครับนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าว เอ เอ็น ดี ที วี Online บริหารงานโดยดร.อเนก พันธุรัตน์ นพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน